เช้าเช้าบางท่านที่เป็นมาก ขนาดที่ว่าเวลาที่จะลุกลงจากเตียง จะต้องใช้มือง้างขาส่วนล่างให้เหยียดตรงออกไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นความทรมานที่เกิดจากอาการเรื่องของข้อเสื่อมนะครับ ผู้หญิงที่เริ่มใกล้หมดประจำเดือน เริ่มมีภาวะกระดูกพรุน ตรงนี้จะทำให้กระดูกบางลง ฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลง ร่างกายดูดรับแคลเซียมได้น้อยลง แนะนำให้ทานดีบูนแคปซูล วันละหนึ่งเม็ดเพื่อดูแลป้องกันไว้ก่อน
นะครับ
คือเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่สี่สิบเริ่มปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาหม้อเอ็กซเรย์
โอ
ยังเอ็กซเรย์ยังไม่ต้องว่าโอ้โหกลางคืนนอนก็ปวด คือตื่นมาไปเก็บผ้ากลับมารอบนึงก็ปวดแล้วก็เราหลานก็ยังเล็กอยู่อ่ะ
ปวดปวดนี่ ครับ
เราก็ต้องรับภาระหลานกับลูกอยู่ก็เลยเออก็เลยกดไปดู YouTube YouTube ไปคือพระเจ้าก็ทำงานในใจให้กดตัวนี้เลยก็สั่ง
ครับ
ก็ได้กินไปห้าวัน คือสามวันนี่ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
สามวันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เออเราเดินขึ้นขั้นสี่ได้ไง เราไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็ลุกขึ้นเลย อย่างขอโทษนะอย่างอย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบเนี้ย ค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายทั้งเป็นเลยนะ
ครับ คือก่อนที่จะกินดีบู
ลุกลุกขึ้นจากที่นอนเนี่ย พี่อ้อยจะยืนสักพักก่อน
ครับ
ต้องตั้งสติแล้วก็รวมความกล้าแบบเหมือนเด็กจะหัดอ่ะคือก็สี่ซองมันก็โอเค
ครับ ครับ ดีขึ้นยังไงครับ
ดีขึ้นคือมันก็เดินเตะปิ๊บถ้าก็ไปปิ๊บก็คงจะดังอยู่แหละ
<laughs> เดินขึ้นบันไดได้สบายๆเลย
ยกขาขึ้น เออเดินขึ้นได้สบายไม่
ลุกนั่งก็สครับ
ยอมจ่ายราคาตรงนี้ดีกว่าฮะคือแพงเราก็สู้ไงลำบากเราก็สู้เพราะว่าเราต้องการอยากหายขาด
ครับ
เราหายขาด เพราะว่าเรายังมีภาระข้างหลังเยอะอยู่อะไร
ชื่อพี่ตุ่นนะคะ ก็อายุก็ห้าสิบกว่าแล้วค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นคือมันปวดหลังค่ะ
ครับ
ปวดหลังปวดหลังหนักมากเลยนะคะ คือเรียกว่าเวลาปวดนี่คือทำงานไม่ได้เลย มันลุกไม่ขึ้นนะคะ
อืม
มันลุกไม่ขึ้นพอลุกมันจะล้าวลงนะคะล้าวลงขา
นานหรือยังครับตอนนั้น
แล้วเราไปผ่าตัด
ครับ
พอหลังผ่าตัดมานะคะ
อืม
มันก็ทำให้มีอาการแบบเหมือนแบบ
ครับ
feedback มีปวดหลังตามมา
อ๋อครับ
ค่ะมากก็คือกินยามันเอาไม่อยู่อะค่ะ
ครับ
คือยาคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเอาไม่อยู่แล้ว คือต้องล่าสุดก็ต้องให้คุณหมอฉีดยาให้
อืมครับเป็นสสเตียรอยด์ไหมครับ
เรียกว่าซุกประมาณสอง ประมาณสามเดือนต้องไปฉีดต้องไปฉีด
ครับแล้วลองหลายวิธี
พอกินแล้ววันเดียวค่ะซองแรกชั่วโมงปวด แต่พอตื่นเช้าขึ้นมามันรู้สึกเบาอะ
มันเบาเลย
ค่ะมันเบาแต่ไม่หายยังไม่หายแต่รู้สึกว่าเบาขึ้นกว่าเดิม
ครับ เอ่อตุนก็ถือว่าเป็น เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับทุกๆท่านนะครับว่า
แบบคนข้างตัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ญาตินะคะแนะนำให้ทานหมดดีค่ะ ดีจริงๆค่ะนะคะตัวนี้ก็คือ
อืมครับ ครับครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวิทยาจากเพจศูนย์ดีบูนดูแลฟื้นฟูกระดูกและข้อต่อครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนและมีหลายๆท่านได้สอบถามผมเข้ามาว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ ผลิตภัณฑ์ดีบูนจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ก็คือดีบูนแบบผงกับดีบูนแบบแคปซูล ซึ่งทั้งสองแบบจะมีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างน้ำไขข้อกระดูกครับ และถามว่าน้ำไขข้อกระดูกคืออะไร น้ำไขข้อก็คือ ของเหลวที่อยู่ระหว่าง กระดูกบริเวณข้อต่อครับ ทำหน้าที่หล่อลื่นไม่ให้กระดูกเกิดการเสียดสีกันในขณะที่เราเดินหรือว่าเคลื่อนไหวครับ เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้น หรือเกิดความเสื่อม จะทำให้น้ำไขข้อของกระดูกเริ่มแห้งลงไป ทำให้กระดูกที่เป็นข้อบนและข้อล่างเกิดการเสียดสีกัน เมื่อมีการเสียดสีกันมากๆขึ้น จะทำให้เกิดรอยที่กระดูกอ่อนที่หุ้มบริเวณข้อ ทำให้เราเกิดอาการตึงแล้วก็ปวดข้อ และเจ็บเสียวแป๊บๆ สำหรับท่านที่น้ำไขข้อเริ่มแห้ง ไม่ว่าจะด้วยตามวัย หรือเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ อาการแรกๆเลยก็คือจะเกิดเสียงดังกรอบแกรบเวลาที่เราเดิน คือรู้สึกเริ่มมีเสียงดัง เริ่มตึงขา เริ่มฝืดขา เช้าเช้าบางท่านที่เป็นมาก ขนาดที่ว่าเวลาที่จะลุกลงจากเตียง จะต้องใช้มือง้างขาส่วนล่างให้เหยียดตรงออกไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นความทรมานที่เกิดจากอาการเรื่องของข้อเสื่อมนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีบูนจะช่วยเข้าไปเสริมสร้างน้ำไขข้อกระดูก ลดอาการเจ็บปวด ลดอาการบวมแดงลงได้ครับ ในผลิตภัณฑ์ดีบูนผง หนึ่งกล่องจะมีห้าซอง ซึ่งจะมีความเข้มข้นมากกว่าดีบูนแคปซูลถึงหกเท่านะครับ ดังนั้นผู้ที่มีอาการปวดมากๆ จะแนะนำให้ทานดีบูนผง ประมาณ สิบ วัน คือจะเท่ากับ สอง กล่องครับ เพื่อให้บรรเทาอาการปวดไปก่อน หลังจากนั้นก็ให้ปรับมาเป็น ดีบูนแบบแคปซูล ซึ่ง หนึ่ง กล่องจะมี สามสิบ แคปซูล ให้ทานหลังอาหารเช้า สอง เม็ด หลังอาหารเย็น สอง เม็ด จากนั้น เมื่อดีขึ้นก็ให้ลดเหลือ เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ดนะครับ และสำหรับผู้ที่ยังไม่มีปัญหา แต่ว่าเริ่มอยู่ในภาวะที่เสี่ยง อย่างเช่น ผู้หญิงที่เริ่มใกล้หมดประจำเดือน เริ่มมีภาวะกระดูกพรุน ตรงนี้จะทำให้กระดูกบางลง ฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลง ร่างกายดูดรับแคลเซียมได้น้อยลง แนะนำให้ทานดีบูนแคปซูล วันละ หนึ่ง เม็ด เพื่อดูแลป้องกันไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น ดีบูนผงหรือดีบูนแคปซูลจะมีคุณสมบัติช่วยในการบำรุงกระดูกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะหายเจ็บปวดเร็วในช่วงแรกก็จะแนะนำเป็นดีบูนผง แล้วหลังจากนั้นจะค่อยปรับมาเป็นดีบูนแบบแคปซูลนะครับฝากไว้ว่า เวลาหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องทานมากกว่าน้อยกว่าคนนั้นคนนี้อันนี้จะขึ้นอยู่กับอาการและน้ำหนักตัวของแต่ละท่านนะครับมีคำพูดบอกว่า เวลาที่เป็นน้อยก็อย่าปล่อยไว้นานให้รีบทานเพราะถ้าเป็นมานานแล้ว เราจะทานน้อยเหมือนคนอื่นไม่ได้นะครับเพราะต้องทานโดสพื้นฐานก่อนครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่าน ที่มีอาการ ปวดตามข้อ นิ้วล็อก โรคเกาต์ รูมาตอยด์ เข่าเสื่อม หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาทหากท่านต้องการซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามปัญหา ให้โทรตามหมายเลขข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อ้อยนะครับ ก็เป็นลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ หรือว่าดีบูนเน่นะครับ แล้วอาการดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะรับประทานต่อนะครับ เพื่อบำรุงและก็ฟื้นฟูอาการที่เป็นอยู่นะครับ แต่ในส่วนของอาการเป็นยังไงนั้นนะครับ ท่านทานแล้วดีขึ้น พี่อ้อยทานแล้วดีขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยนะครับ
คือเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่สี่สิบเริ่มปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาหม้อเอ็กซเรย์
โอ
ยาเอ็กซเรย์ยังไม่ต้องว่าแต่ว่า เออกินยามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปหาหมอ เคยฉีดยาแก้ปวดครั้งเดียวเขาบอกว่าฉีดมากแล้วมันจะผุใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไม่ฉีดก็เลยซื้อยามากิน ไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมา
ครับ
พอเสร็จแล้วหมอกำหนดหมดให้อาทิตย์หนึ่ง เราก็ต้องไปซื้อยากินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอมากินแล้วคือมันนานอะ อาการเหมือนเราว่าเอ้ยมันมันระคายท้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกโหกลางคืนนอนก็ปวด คือตื่นมาไปเก็บผ้ากลับมารอบนึงก็ปวดแล้วก็
ปวดปวดนี่คือเข่าใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะต้นหัวเข่าลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเราก็เราก็เราไปกินเออเราปวดปวดนะคือมันมันก็ทนไม่ไหวอะเนาะเรากลัวว่าเออเราหลานก็ยังเล็กอยู่อะ
ครับ
เราก็ต้องรับภาระหลานกับลูกอยู่ก็เลยเออก็เลยกดไปดู YouTube YouTube ไปคือพระเจ้าก็ทำงานในใจก็ให้กดตัวนี้เลยก็สั่งซื้อเลย
ครับ
วันนั้นก็ไม่มีเงินหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่มีเงินก็เลยเบิกล่วงหน้าก็มาเออเช้ามานัดมาจะเอามาส่ง
ครับ
ก็ได้กินไปห้าวันคือสามวันนี่ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
สามวันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เออเราเดินขึ้นขั้นสี่ได้ไงเราไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็ลุกขึ้นเลยอย่างขอโทษนะอย่างอย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบเนี้ยค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายทั้งเป็นเลยนะ
ครับ คือก่อนที่จะกินดีบูนเป็นแบบนั้นเลย
เป็นแบบนั้นเลยเวลาเวลาลุกลุกขึ้นจากที่นอนเนี่ยพี่อ้อยจะยืนสักพักก่อน
ครับ ครับ
ต้องตั้งสติแล้วก็รวมความกล้าแบบเหมือนเด็กจะหัดอ่ะคือก็สี่ซองมันก็โอเค
ครับ ครับ คือเป็นมาตั้งแต่อายุสี่สิบกว่า
สี่สิบ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
อ่า
เราก็พยายามรักษาด้วยวิธีการต่างๆมาดูแลตัวเองมาเรื่อยๆแต่ก็
ใช่ ใช่
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นมันแค่อะไรก็ชั่วคราวชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ถ้าจะไปผ่าตัดเราก็กลัวผ่าไปแล้วเดินไม่ได้ ก็ต้องกินตรงนี้ก่อน
ครับพี่อ้อยสั่งซื้อไปหนึ่งกล่องแบบชนิดผงเนาะ
อืม ใช่
นะครับแล้วก็อาการดีขึ้นเลย
ค่ะอ่า
ครับดีดีขึ้นนี่คือดีขึ้นยังไงครับ
ดีขึ้นคือมันมันก็เดินเตะปิ๊บถ้าก็ไปปิ๊บก็คงจะดังอยู่แหละยกขาขึ้น
<laughs> เดินขึ้นบันไดได้สบายๆเลย
เออเดินขึ้นได้สบายไม่
ลุกนั่งก็สบายขึ้น
ไม่มันไม่เจ็บมากอะค่ะแต่ว่าถึงว่ามันมีเชื้ออยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บมากแต่ก่อนมันมันปวดมันก็ต้องไปนั่งพักห้องลูกค้าก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยลงมามันก็เจ็บอีกอะไรเงี้ยคือไม่ก้าวขึ้นเร็วไงแต่ก่อนเราเราก้าวขึ้นมันจะไม่ไม่เจ็บมันจะก้าวขึ้นเร็วเร็วเร็วใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราค่อยๆขึ้นน่ะกลัวมันก๊อกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ
ถ้าก๊อกือีกทีนึงก็นอนนะคะ
ม มันจะทรุดไปเลยเนาะ
ซุดไปเลยจะหยอดข้าวต้มแล้วก็ไม่ไม่อยากเอาอะไรเงี้ย
ครับ
ยอมจ่ายราคาตรงนี้ดีกว่า
ครับผม
อืม
ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามั่นใจเนาะที่ที่ได้ทานแล้วคิดว่า
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่
ตัวดีบูนนะครับก็เป็นสารสกัดที่ช่วย
อ่า
ในส่วนของการฟื้นฟูเข่าและได้โดยตรงเลย
ใช่ตรงเลยเนี่ยเราเราต้องการแบบนี้แหละคือแพงเราก็สู้ไงลำบากเราก็สู้เพราะว่าเราต้องการอยากหายขาด
นะครับ ครับ
เราหายขาดเพราะว่าเรายังมีภาระข้างหลังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งพนักงานทุกๆคนนะให้สวนโควิดไปเลยค่ะขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพัร
ครับครับ ครับ คร บโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับลูกค้าที่ทานสินค้าดีบูนนะครับซึ่งเป็นดีบูนชนิดผงนะครับเป็นสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาตินะครับแล้วก็หลังจากที่ลูกค้าได้ทานเข้าไปแล้วนะครับก็อาการดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ลูกค้าเป็นอะไรยังไงนั้นนะครับแล้วทานดีขึ้นยังไงนะครับจะมาสัมภาษณ์กับพี่ตุ่นนะครับวันนี้พี่ตุ่นเป็นบุคคลที่เคยมีอาการเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อนะครับวันนี้พี่ตุ่นจะมาเล่าให้ฟังว่าดีขึ้นได้ยังไงนะครับสวัสดีครับพี่ตุ่นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ พี่ตุ่นแนะนำตัวเองนะครับแล้วก็เล่าอาการนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้เป็นยังไงก่อนที่จะทานดีบูนครับ
ค่ะ ชื่อพี่ตุ่นนะคะ ก็อายุก็ห้าสิบกว่าแล้วค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นคือมันปวดหลังค่ะ
ครับ
ปวดหลัง ปวดหลังหนักมากเลยนะคะ คือเรียกว่าเวลาปวดนี่คือทำงานไม่ได้เลย มันลุกไม่ขึ้นนะคะ
อืม
มันลุกไม่ขึ้น พอลุกมันจะร้าวลงนะคะ ร้าวลงขา
นานหรือยังครับตอนนั้นทำงานอะไรครับ
อืมตอนนั้นก็ทำงานประจำทำงานประจำค่ะ
ทำงานประจำ
ทำมาหลายปี ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ครับ
แล้วก็ มันเรียกว่าเราเดินทั้งวันแล้วก็มีการยกของบ้างอะไรเงี้ยค่ะเออใช่ค่ะสะสมมาแล้วทีนี้เราก็ปวดนะคะพอปวดแล้วจริงๆตอนที่มันปวดนะคะเกิดจากที่เราป่วยแล้วเราไปผ่าตัดพอหลังผ่าตัดมานะคะมันก็ทำให้มีอาการแบบเหมือนแบบ
อ๋อมันสะสมเนาะ ครับ ครับ อืม ครับ
feedback มีปวดหลังตามมา
อ๋อครับ
ค่ะนะคะมันมีการบล็อกหลังนะคะตอนผ่าอะไรอะค่ะแล้วเสร็จแล้วทีนี้ปวดมากก็คือกินยามันเอาไม่อยู่อะค่ะ
ครับ ใช่ครับครับครับ ครับ
คือยาคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าคือมันมันไม่รู้สึก
ครับ ครับ
ค่ะก็คือต้องล่าสุดก็ต้องให้คุณหมอฉีดยาให้
อืมครับเป็นสสเตียรอยด์ไหมครับ
เรียกว่าซุกประมาณสอง ใช่ค่ะเพิ่งรู้ทีหลัง
ต้องต้องขนาดนั้นเลยนะครับต้องขนาดนั้นถึงจะเอาอยู่
ต้องรู้ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้นะตอนนั้นว่าเป็นสเตียรอยด์มารู้ทีหลังค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ซึ่งแบบว่าตอนที่รู้ก็คือเรารักษากับประกันสังคมเสร็จแล้วพอมารู้ทีหลังคือมันไม่ไหวแล้วมันไม่หายสักทีประมาณสามเดือนต้องไปฉีดต้องไปฉีด
ครับ ครับลองหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับการดูแลตัวเองต่างๆนะครับเราก็ผ่านไปหมดแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใครไม่เป็นไม่รู้
นะครับ ครับ
ไม่รู้นะคะว่าปวดนี่ทรมานคนปวดจะรู้
ครับ
ค่ะบางคนนี่คือแบบบ่นนี่คือแบบว่าคือไม่อยากอยู่แล้วอะมันมันปวดมันทรมานค่ะแต่ว่าพอกินแล้ววันเดียวค่ะซองแรก
ครับ หมายถึงว่าหนึ่งกล่องนี่มีห้าซอง
ค่ะใช่ค่ะ
แกะออกมาปุ๊บหนึ่งซอง
กินหนึ่งซองค่ะ
ดีขึ้นเลย
ก็ปวดค่ะปวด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 หนึ่งชั่วโมงปวดแต่พอตื่นเช้าขึ้นมามันรู้สึกเบาอ่ะ
ปวดอยู่แต่ มันเบาเลย
ค่ะมันเบาแต่ไม่หายยังไม่หายแต่รู้สึกว่าเบาขึ้นกว่าเดิม
ครับ การที่หลายๆท่านได้ทานสินค้าดีบูนนะครับผล ในการทานจะแตกต่างกันไปนะครับบางท่านอย่างเช่นอย่างพี่พี่ตุลนะครับ
พี่ตุ่นค่ะ
ทานหนึ่งซองนะไม่ใช่หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งซองแล้วอาการ เบาขึ้นเลยนะครับบาง
ใช่ค่ะเบาขึ้น
บางบางรายนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าซองหรือบางรายก็อยู่ที่ประมาณกล่องที่สองซึ่งผลลัพธ์แตกต่างกันไป
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่สำหรับพี่ตุ่นถือว่าโชคดีมากๆเลย
เร็วเร็ว
นะโชคดีด้วยแล้วก็สินค้าของเรามันมีความเข้มข้นด้วยแล้วกินแล้วตรงอาการของเรานะครับเลยแบบทำให้โหดีขึ้นเลยแล้วแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าทำงานได้ตามปกติวิ่งคือสิ่งที่แบบอ่าเราเราประทับใจมากเลยนะเราไปกำแพงเมืองจีนอ่ะเราขึ้นได้อ่ะดีมากจริงๆนะคะแนะนำเลย
ครับ ครับ เนาะ ดีบูนเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับเป็นดีบูนชนิดผงเนาะบอกกับลูกค้าแบบนี้นะครับของเราดีบูนเนี่ยมีทั้งชนิดผงแล้วก็ชนิดแคปซูลบางอาการบางรายก็กินแคปซูลแล้วดีขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับบางรายก็แบบผงนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วแบบผงเขาจะมีความเข้มข้นกว่าแคปซูลประมาณเจ็ดเท่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าได้ทานผงไปแล้วปุ๊บนะครับก็จะเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราอาจจะทานผงไปแล้วเราต้องการฟื้นฟูดูแลต่อเนื่องเราก็ทานแบบแคปซูลก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่ตุ่นเองก็ประทับใจมากๆเลยครับใช้ดีบูนนะครับทำให้ได้เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยแล้วก็พี่ตุ่นก็ยังอายุไม่เยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังอยู่กับอาการเหล่านั้นแล้วมันไม่ไม่ดีขึ้นเนี่ยผมก็เข้าใจเลยนะครับว่าหลายๆท่านที่มีอาการแบบนั้นอยู่นะครับมันมันมันทรมานเนาะวันนี้ก็พี่ตุ่นก็ถือว่าเป็น
ค่ะ ใช่
เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับทุกๆท่านนะครับว่าสินค้าดีบูนจะสามารถในมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูกระดูกและข้ออาการต่างๆข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าอักเสบนะครับกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกบางนะครับ happy นะครับตอนนี้สบายใจมากๆเบาตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้สบายใจแล้วก็ดีค่ะแล้วก็แบบคนข้างตัวนะคะแล้วก็ญาตินะคะแนะนำให้ทานหมดดีค่ะดีจริงๆค่ะนะคะตัวนี้ก็คือ
ครับ อืมครับ ครับครับ
เห็นผลทุกคนค่ะที่ไปแนะนำค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้พี่พี่ตุลนะครับยืนยันแล้วนะครับว่าดีบูนเห็นผลลัพธ์ชัดเจนและลูกค้าอีกหลายๆท่านนะครับที่ผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับก็มีการยืนยันแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าดีบูนนะครับเป็นสินค้านวัตกรรมนะครับสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยนะครับมีอย.นะครับทุกท่านทานได้เลยนะครับเพื่อที่นะครับอาการที่ท่านเป็นอยู่นะครับจะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตปกติอยู่กับครอบครัวและคนที่ท่านรักนะครับได้ไปเที่ยวที่ต่างๆได้อย่างสบายใจนะครับวันนี้ก็ฝากดีบูนนะครับไว้ให้กับทุกท่านได้ในการดูแลตัวเองนะครับก็ขอบคุณพี่ตุ่นมากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา